ไม่มีเหมือนเขาคนนั้น และเขาคนนั้นไม่มีเหมือนเธอคนเนี้ย เขาคนนั้นเธอเอาอะไรก็มี ไอ้ฉันคนดีก็มีแค่ตัวกับเงา รักของเขาสบายอะไรยังไง ถ้ารักของฉันไม่เจออะไรอย่างเขา แต่รู้เอาไว้ว่าใจฉันนั้นไม่เบา จะมองให้ยาวคงมีอะไรให้ดูเอาฉันชวนมากัน ก็เกลือไม่มีวันเบื่อ รับรองหัวใจดีเด่น เลี่ยมทองถ้าหากได้มองก็คงจะเห็น รักกันนะหัวใจมันอยากเสนอ ก็รอแต่เธอเมื่อไรที่จะสนอง รักกันนะหัวใจมันอยากจะตีตราจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ว่า รักของเขาสบายอะไรยังไง ถ้ารักของฉันไม่เจออะไรอย่างเขา แต่รู้ไว้ว่าใจฉันนั้นไม่เบา จะมองให้ยาวคงมีอะไรให้ดูฉันชวนมากัน ก็เกลือไม่มีวันเบื่อ รับรองหัวใจดีเด่น เลี่ยมทองถ้าหากอยากลองก็คงจะเห็น รักกันนะหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรที่จะสนอง รักกันนะหัวใจมันอยากจะตีตาจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ว่า ฉันชวนมากัน ก็คือไม่มีวันเบื่อ รับรองหัวใจดีเด่น เดียวทองถ้าหากได้มองก็คงจะเห็น รักกันนะหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรที่จะสนอง รักกันนะหัวใจมันอยากจะตีตาจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้ รักกันนะหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรที่จะสนอง รักกันนะหัวใจมันอยากจะจองจองจองถ้าได้ลองลองลองก็ค ได้รู้รู้รู้
น้ำ วีสิบเอ็ดครับ ฟังคอมเมนต์ครับเชิญคุณเป็ดครับ
โชว์นี้ก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็นับว่าเป็นโชว์ที่ดีของน้ำนะ ครูค่อนข้างชอบ เอ่อสิ่งที่ชอบอย่างแรกเลยคือ วันนี้เสียงไม่ดุ นะ เราเราถอดความดุไปได้เนี่ยมันจะมีความน่ารักในตัวที่มันมันทุกคนคงเห็นน่ะนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่ฉลาดอย่างหนึ่งในการวางแผนการร้องเพลงเนี่ยคือจริงๆเนี่ยน้ำอาจจะมีปัญหามาโดยตลอดในเรื่องความแข็งแรงแต่เพลงนี้เนี่ยเราใช้คอรัสช่วยร้อง support เราในช่วง hook อันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราร้องแล้วมันไม่ drop เพราะว่าครูพยายามเงี่ยหูฟังแล้วครูว่าจริงๆจริงๆช่วง hook นี่คือช่วงที่เรากำลังต้องพักเสียงบ้างก็โอเคมีคอรัส support ไว้ตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นการ ออกแบบที่ดีนะครับอีกเรื่องหนึ่งนิดเดียวแค่นั้นเองเวลาใช้ไมค์ไม้น้ำอย่าลืมว่าบางช่วงไมค์เรามันหนีออกจากปากเสียงมันจะวูบได้นะครับตรงนี้ก็เป็นเป็นเรื่องต้องใช้สติคอยเตือนตัวเองแต่ถือว่าเป็นโชว์ที่ดีโชว์หนึ่งของน้ำครับ
เชิญพี่ป๋องครับ
ต้องบอกว่าโชว์นี้เนี่ยนะครับเป็นโชว์ที่ดี มากเลยครับของน้ำ เต้นขนาดนี้จากปกติเป็นคนที่แรงน้อยนะแต่เต้นขนาดนี้แล้วร้องเพลงนี้นำเสนอได้ขนาดนี้ถือว่าโชว์นี้ดีมากๆนะครับสิ่งหนึ่งที่ประทับใจอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างเลย ก็คือพาแดนเซอร์ออกมาให้พี่ได้เห็น ต้องบอกว่าแดนเซอร์ก็ทำได้ดีมากนะครับ พี่แทบจะไม่ได้มองแดนเซอร์เท่าไหร่พี่มองแต่น้ำเท่านั้น ยกเว้นครับยกเว้นท่าจบของแดนเซอร์ครับ เขาพุ่งมาทางนี้ทันทีพี่ได้เห็นการจบที่สวยงามมากสรุปและโชว์นี้ดีมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ไก่ครับ
ก็วันนี้เพิ่งเห็นน้ำเซ็กซี่ขนาดนี้นะครับ เอ่อ โชว์เป๊ะโชว์ค่อนข้างเป๊ะเลยนะครับหมายถึงว่าการเต้นอะไรแล้วก็ซึ่งมันเต้นเยอะมากกับการร้องทำได้ดีทำได้ดีทีเดียว เอ่อพี่รู้สึกอย่างหนึ่งก็คือว่าจริงๆโดยรวมเนี่ยภาพรวมดีหมดอันนี้คือข้อแนะนำนิดนึงนะครับก็คือว่าตอนฮุกอ่ะพี่รู้สึกมันเต้นเยอะพอมันเต้นเยอะแล้วมันทำให้ตอนช่วงโซโล่ในการเต้นมันทำให้ drop ในการไม่ค่อยเด่นมากไปมันเรื่องของการวางแผนของการโชว์นะครับเอ่อ เซ็กซี่แต่มีความแอบโหดอยู่บางช่วง นะมันมีอยู่บ้างนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมดีมากนะครับเอ่อเสียงตอนต้นกับตอนท้ายไม่ค่อยเหมือนกัน คือรู้สึกว่าคือคือตอนนี้น้ำมีสอง channel อยู่ คือมีเสียงทั้งแบบตอนนี้เราเริ่มค้นพบเสียงใหม่หรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะคือคือเราค้นพบเสียงที่มันค่อนข้างบีบเล็กลงมานิดนึง control ได้ง่ายขึ้น แต่พอเหนื่อยปั๊บเนี่ยมันเริ่มบานออกมานะมันก็มันอันนี้เป็นธรรมดาแล้วก็ฝึกไปคล่องแล้วก็ลองตัดสินใจเลือกโทนเสียงของตัวเองให้ได้นะครับ นะครับโอเคครับ ทำได้ดีมาก
อยากให้น้ำเป็นสุดยอดนักล่าฝันนะครับ โหวต วี สิบเอ็ด ครับ ช่วงหน้า จะเป็นโชว์